สวัสดียามเช้านะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตสวนให้ดูนานแล้วนะครับ ข้ามมาอีกปีหนึ่งแล้วนะครับ ข้ามมาสู่ปีพ.ศ. 2567 นะครับ ต้นไม้ก็อายุ 10 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ปลูกไปนะครับ พอดีวันนี้นะครับ ฤกษ์งามยามดีหน่อย <laughs> ฝนแรกของปีนะครับ โปรยปลายลงมานะครับ คือแม้ว่าจะยังไม่ถึงฤดูฝนนะครับ ยังอยู่ช่วงฤดูหนาวแต่ไม่หนาวนะครับ ฝนที่ตกมาช่วงนี้นะครับ อีสานนะครับโซนอีสาน บ้านผมเขาเรียกว่าก็ทุกที่แหละเรียกว่า ฤดูกาลฝนชะช่อดอกมะม่วงนะครับ อีสาน โดยจริงๆแล้วช่วงนี้ยังอยู่ในฤดูหนาวนะครับ แต่ปีนี้ไม่ค่อยหนาวนะครับ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนะครับ ค่อนข้าง แรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือเปียกเลยแหละนะครับ ใบไม้ที่ปกคลุมนะครับ นะครับ เปียกถึงพื้นดินเลยนะครับ พื้นดินชุ่มเลย แม้ว่า ปลายฤดูหนาวจะเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็ผลัดใบนะครับ แต่ว่าสวนผม มันปลูกมากมายหลากหลายชนิดนะครับไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ มันก็ผลัดใบไม่พร้อมกันนะครับ บางอย่าง ก็ ใบร่วงหล่นจนหมดแล้วนะครับ บางอย่างก็ยังไม่ผลัดใบเลยนะครับ แล้วฝนตกมาแบบนี้นะครับ ได้ความชื้นได้ความชุ่มชื่นแบบนี้ ไม้ที่ผลัดใบไปไม่ว่าจะเป็นไม้พยุงไม้มะค่านะครับ ช่วงนี้ เขาก็จะ ผลิ ยอดอ่อนนะครับ ผลิใบอ่อนขึ้นมา ผลิใบใหม่นะครับ แล้วก็ใบไม้ที่เห็นหนาๆอยู่แบบนี้นะครับร่วงหล่นลงมาแบบนี้ก็จะ ถูกลาขาวถูกจุลินทรีย์ต่างๆโดน สัตว์หน้าดินต่างๆนะครับ ย่อยสลาย กลายไปเป็นปุ๋ยนะครับ โอ้ถือว่าตกแรงเลยนะ ชุ่ม แบบชุ่มชื่นเลย ต้นสักนี้ก็ใบก็หล่นเยอะดีนะครับ ท่านไหนที่ตัดหญ้าอยู่นะครับ ปลูกต้นไม้แรกๆนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ดูแลมันหน่อย พอต้นไม้โตแล้วมันก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แหละนะครับ หญ้าแทบไม่เหลือแล้วนะครับ ใบไม้ก็หล่นลงมาปกคลุมนะครับ ในฤดูฝน ใบของต้นไม้มันก็จะพรางแสงนะครับ บดบังแสงทำให้หญ้า หลายชนิดนะครับ เติบโตไม่ได้นะครับ เพราะมันชอบแสงนะครับ ก็จะอยู่ได้เฉพาะหญ้าที่อยู่ในแสงลำไรนะครับ พืชพันธุ์ที่เราเอามาปลูกเสริมในป่าก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่อยู่ใน พื้นที่ลำไรได้ ดูนะครับโอ้โห โกรนเลยฤดูนี้นะครับ ใบสัก ร่วงหล่น ความเจริญก็ หลั่งไหลกันเข้ามา ถนนก็เริ่มถมหินคลุกแล้วนะครับ อีกสัก 30 ปีน่าจะเป็นคอนกรีตนะครับ บรรยากาศนะครับ ดูดิ ใบต้นสักนะครับร่วงหล่นลงมาก็กลายเป็นปุ๋ยเนาะ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไป โอ้โห เปียกหมดเลยอะชื้นมากเลย แสดงว่ามันตก ค่อนข้าง แรงมากอยู่นะคือผมไม่รู้สึกตัวเลยนะเมื่อคืนว่ามันตกกันตอนไหนเนี่ย รู้แต่ว่ามันมีช่วงไปปลอยมาช่วงสักทุ่มสองทุ่มเนี่ย ปลอยมา2รอบนะครับแล้วก็ไม่ได้ตกอะไร พอตื่นเช้ามาอีกทีโอ้โหเปียกเลย <laughs> ก็ดี ต้นไม้ก็จะต้นเล็กๆที่ปลูกเสริมไปใหม่ก็จะพอได้รับความชุ่มชื่นนะครับ นึกถึงเห็นภาพนี้แล้วนึกถึงบรรยากาศที่แบบตอนปลูกแรกๆนะครับ โหกว่ามันจะสูง ขึ้นมาระดับเอวเราปีแรกนะครับสูงระดับหัวเรานี่ปีแรก ต้นสักนะครับ ปีที่2ก็สูงขึ้นไปต้นเริ่มเท่าแขนแล้ว ปีที่3ก็ต้นเท่าข้อขานะครับ สูงลิบขึ้นไป 4-5 เมตร ปีที่4ก็เริ่มแตกกิ่งก้านแล้วทีนี้ ปีที่5เริ่ม คลุม หญ้าได้บ้างปีที่6ที่7นะครับปีที่7นี่เริ่มแทบไม่ต้องตัดหญ้าแล้วนะครับ เพราะก็โตมากก็ตัดหญ้าแค่ปีละรอบละ เริ่มมีร่มเงาให้คนเวลาเดินผ่านฤดูเขาหาหน่อไม้กันเนี้ยเขาได้ มาวางข้าวของแล้วก็นั่งหลบแดดกัน พอผ่านมาถึง10ปีนะครับโอ้โหดูดิ การงานที่ว่าต้องคอยตัดหญ้าต้องคอยรดน้ำเหมือนช่วงปีแรกนะครับ <coughs> ไม่มีแล้วนะครับเบาแรงลงเรื่อยๆนะครับ นับถัดจากนี้ไปเนี่ย รุ่นที่2มาอยู่ต่อรุ่นที่3มาอยู่ต่อเนี่ย รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเขาก็ ไปทำอย่างอื่นนะครับไม่ต้องมาดูแล ไม่ต้องมาปลูกใหม่แล้วนะครับ กลายเป็นป่าแล้ว <laughs> เขาก็ไปต่อยอดได้เลย ลำบากแค่ไม่กี่ปีนะครับตัดหญ้า รดน้ำใส่ปุ๋ยแค่ปีแรกแค่นั้นแหละนะครับ ปี2ปีแรกเนี่ยใส่ปุ๋ยอยู่ พอปีแรกเนี่ยเรารดน้ำให้ผ่านแล้งได้แค่นั้นแหละ แล้วก็ปล่อยเลยทีนี้ปีที่2ก็ไม่ได้รดน้ำละงานรดน้ำก็เป็นหน้าที่ของธรรมชาตินะครับ พอปีที่2ที่3พอมันตั้งหลักได้แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่แล้วก็เป็นหน้าที่ของธรรมชาตินะครับใบไม้พวกนี้แหละ จะถูกย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยกลายเป็นธาตุอาหารให้ต้นไม้นะครับน้ำฝนที่ตกลงมาสะล้างเอา ไนโตรเจนนะครับ ก็จะกลายเป็นธาตุอาหารให้ต้นไม้ได้เติบโตนะครับ ตัดหญ้าก็ประมาณสัก5 ปีแรกตัดอยู่นะครับ พอมันเริ่มโตคลุมได้ก็ไม่ต้องตัดแล้วทีนี้ ปล่อยตามธรรมชาติได้ ปีแรก2 ปีแรกก็จะตัดบ่อยหน่อยนะครับ พอปีที่3ที่4ต้นไม้มันท่วมหญ้าแล้วก็อาจจะตัดปีละรอบ2 รอบนะครับ แต่พอได้บรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับ10 ปีผ่านไป นอนเกาไข่เล่นเฉยๆมันก็เติบโตของมันนะครับ ต้นไม้ทีนี้เป็นงานที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แต่สำหรับผมนะครับยังต้องทำอยู่ เพราะมีหลายโซนยังปลูกต้นไม้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ยังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ หลายโซนเพิ่งปลูกใหม่ยังไม่เติบโตนะครับ แต่โซนพวกนี้เนี่ย โซนพวก ปลูกแรกๆเนี่ยโซนนี้เนี่ย โอ้ปล่อยตามธรรมชาติได้แล้วนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่คละเคล้ากันไปนะครับในบรรยากาศเหมือนป่าดี ต้นไม้ในป่าก็ไม่ได้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ทีเดียวนะครับ มันก็คละกันไปต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ ปะปนกันไป โอ้ดูใบไม้นะครับ ไม่แน่นะครับ อนาคตผมอาจจะ เก็บกวาดไปทำ ดินปลูกต้นไม้เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาทำกันก็ได้นะครับ ใบไม้พวกนี้เก็บไปทำปุ๋ย เก็บไปทำดินปลูกต้นไม้ได้นะครับ เป็นสิ่งที่ต้นไม้ผลิตให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย มันร่วงหล่นลงมา เรามีวัตถุดิบนะครับ <laughs> มีทรัพยากรที่เป็นใบไม้มากมายมหาศาลเนี่ยร่วงหล่นลงมาให้เรานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปแปรเปลี่ยนแปรรูปเป็นอะไรนะครับ ใบไม้ สดเนี่ยก็ไปทำเห็นเขาทำพวกจานใบมงใบไม้ได้นะถ้วยใบไม้ได้ พวกต้นพยุงนะครับผลัดใบไปแล้ว มะฮอกกานียังเขียวกันอยู่เลยนะครับ มะฮอกกานียังไม่ผลัดใบ ต้นเล็กต้นใหญ่คละเคล้ากันไปนะครับโซนนี้มัน ที่ดอนหน่อยนะครับมะฮอกกานีโตดีไม้สักโตดี แต่พวกนี้ปลูกใหม่นะครับเสริมเข้าไป ตรงไหนมันมีแสง ผมก็ปลูกเสริมเข้าไป ต้นไม้ตรงไหนตายก็เสริมเข้าไป เนี่ยตามจริงต้องมาแต่งกิ่งแล้วนะ ถ้าคนขยันพอนะครับแต่ผมมันค่อนข้างขี้เกียจหน่อย <laughs> ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเดี๋ยวพวกนี้มันสลัดกิ่งลงเองได้นะครับ ต้นยางนา ผมโตสักหน่อยเดี๋ยวกิ่งพวกนี้ก็ผุแห้งไปเอง เห็นไหมต้นแดงอย่างเงี้ย ถ้าขยันหน่อย <laughs> ก็มาแต่งกิ่งได้เลยผมปล่อยตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมันถึงเวลาเดี๋ยวมันสลัดลงเองนะครับ เห็นไหมต้นมะค่าพวกนี้ถ้าคนขยันหน่อย ก็จะขึ้นไปแต่งกิ่งนู่นกิ่งนี่ออกเยอะแยะไปหมดทำให้งานการวุ่นวายเยอะไปหมดนะครับ นี่มันสลัดกิ่งลงเองได้ ผมก็แต่งนะแต่งช่วงปี 2-3 ปีแรก พอมันท่วมหัวไปแล้วมันก็ลำบากแล้วที่จะไปแต่งกิ่งมันนะ ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติผมก็เห็นมันสลัดกิ่งลงมาเองนะกิ่งไหนไม่เอาเนี่ย <laughs> เนี่ยพวกนี้ก็จะกลายเป็นไม้ฟืนไปเห็นไหม แค่ดึงลงมามันก็ลงมาแล้ว <coughs> ธรรมชาติบางอย่างมันจัดการตัวเองได้นะครับ เนี่ยอย่างไม้แดงเนี่ยถ้าขยันหน่อยก็จะไปเอากิ่งนี้ออกกิ่งนี้ออกนะครับ แต่ผมขี้เกียจหน่อยก็ปล่อยตามธรรมชาติเดี๋ยวมันสลัดลงมาเอง <coughs> เนี่ยอย่างตรงนี้มันว่างลงนะครับผมก็อาจจะเอาต้นอะไรเฮ้ยมันมีอยู่แล้วนี่ อ๋อไม่ต้องปลูกไม่ต้องปลูกตรงนี้ มีอยู่แล้ว ต้น หมักแงว พื้นที่มันว่างพอดีผมก็เอามาปลูกเสริมนะครับ คงต้องหา ไม้อะไรมา ทำหมุดหมายมันหน่อยแล้ว <coughs> จะได้รู้ว่ามีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ดูพวกมะฮอกกานีนะครับใบยังเขียวอยู่เลย ตอนนี้อะไรล่ะ ประดู่แดง ประดู่แดง โอ้มะฮอกกานีมันโตได้ดีนะครับ มาดูสองต้นนี้ตั้งใจปลูกให้มันอยู่ข้างกันนะครับ เลียนแบบธรรมชาติ ต้นแดงแล้วก็ต้นสักนะครับห่างกันเมตรเดียว แล้วรอบๆมันก็เป็นต้นอะไรเนี่ย พยอม พยอมไหมโอ้ยางนา ยางนานั่นพยอม นั่นมะฮอกกานีนะครับลายรอบมันอยู่ ยางนา ตัวนี้ไม่รอดแล้วแหละ ชิงชัน นี่โดนด้วงกินปัญหาของชิงชันที่สวนผมนะครับไม่เหมาะกับสวน ต้นแดงต้นสักนะครับโต แต่ถัดจากนี้ไปนะครับ10 ปีนี้ก็จะโตช้าแล้วเพราะว่าเขาจะเริ่มบดบังแสงกันแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันไปตามธรรมชาตินะครับสำหรับผม ปล่อยให้มันโตไปตามธรรมชาติ <coughs> นี่ต้นอะไรล่ะมาปลูกเสริมที่หลัง ลำดวน ป่า ใน ฤดูหนาวนะครับ กำลังจะเข้าไปสู่ฤดูร้อนฤดู นี้นะครับก็เริ่มผลัดใบประมาณนี้แหละนะครับ การปลูกหลากหลายชนิดก็จะทำให้มันผลัดใบไม่พร้อมกันนะครับชนิดหนึ่งใบร่วงหล่นไปอีกชนิดหนึ่งใบก็ยังเขียวมันก็ยังจะพอให้ร่มเงา สวนของเราได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้แหละมาอัปเดตคลิปให้ดูนะครับ ต้นไม้ก็คงประมาณนี้นะครับ ใบไม้ร่วงหล่นตามฤดูกาลนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่คละเคล้ากันไป แต่ว่าดีหน่อยมีฝน ฤดูกาลฝนตกซะช่อดอกมะม่วงนะครับแล้วก็ ดินชุ่มชื่นขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวใบไม้พวกนี้ก็จะโดนราขาวโดนจุลินทรีย์ต่างๆสัตว์หน้าดินต่างๆแบคทีเรียต่างๆนะครับย่อยสลายไป กลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ